สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้ก็มีข่าวลือเนาะแตงโมหวานเจี๊ยบเลยนะคะ ว่าเฉิงอี้กับหยางจือของพวกเรานั้นจะได้มาพบกันอีกครั้งในซีรีส์แนวแบบกึ่งกึ่งโบราณ แต่ก็ไม่ใช่แนวสมัยใหม่ซะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ไม่ใช่แนวย้อนยุคซะร้อยเปอร์เซ็นต์คือมันเป็นในยุคแบบคล้ายๆสาธารณรัฐอะเพื่อนๆยุคแบบนั้นน่ะนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูว่าเรื่องใหม่ที่จะแสดงคู่กับหยางจือนั้นคือเรื่องอะไรนะคะ ถ้าเป็นชื่อในนวนิยายต้นฉบับเนี่ยเรื่องนี้คือ Magnolia Blossom เพื่อนๆ แต่ว่าถ้าเป็นชื่อที่เขาเอามาตั้งเป็นซีรีส์เห็นว่าชื่อ The Way You Come Back นะคะ <laughs> ซึ่งเจ้าภาพก็คือ Tencent Video ค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ถามว่าเป็นไปได้ไหม จริงเป็นไปได้นะเพราะว่าเฉิงอี้กับหยางจือเนี่ยเขาก็มีเขาเรียกว่าอะไรนะมีมิตรภาพที่ดีต่อกันมาก่อน อาจจะพูดคุยกันง่ายด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นทั้งคู่ S plus ทั้งคู่ค่าตัวทั้งพระเอกนางเอกก็คงจะมีความสูงอยู่ แต่ว่าน่าจะจบที่ดีลดีลปกติดีลดีๆได้เออสำหรับทั้งคู่นะคะ แล้วก็แน่นอนเรื่องนี้แบบถ้ามาเจอกันจริงๆก็ investor คงจะแบบได้ได้รับผลที่ดีอ่ะก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโฆษณาเรื่องของการได้ทุนคืนจากการสร้างเรื่องนี้นะคะ The Way You Come Back นะคะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร เดี๋ยวแอดวานเราให้เพื่อนๆฟังค่ะ นางเอกนั้นแน่ๆแล้วก็คือคุณหยางจือนะคะ เพื่อนๆนี่เป็นโปรเจกต์ใหม่ล่าสุดร้อนๆเอี่ยมๆเลย ส่วนพระเอกนั้นกำลังเลือกกันอยู่ ส่วนข่าวลือก็คือเป็นเฉิงอี้นะคะ <laughs> โอ้ยแต่หนาว หลายคนก็คงคิดแอดวานก็คิดเฉิงอี้กับหยางจือมาเจอกัน เขาเคยเจอกันเรื่องเอ่ออวนกลิ่นละอองรัก นั่นก็ทิชชู่ชุดชุดเลยนะคะ ดูไปก็สอง part part หนึ่ง part สองก็ทิชชู่เลยทั้งสอง part นะคะ เรื่องนี้มันก็มีความมีความดราม่านะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เศร้าในระดับเซียนเซียที่พวกเราเคยผ่านมาแล้ว ขนาดตอนนั้นยังผ่านมาได้เลยเพื่อนๆ <laughs> แต่ว่าเรื่องนี้ก็สำหรับหยางจือเองก็จะได้แบบพลิกบทบาทด้วยนะ เออ เพราะว่าแบบโดนขายเข้าไปตัวละครอ่ะ โดนโดนแบบเออที่บ้านขายเข้าไปในหอนางโลมในในเออเขาเรียกว่าอะไรดี <laughs> นั่นแหละในในสถานบริการน่ะตั้งแต่แบบนางยังเด็กๆเลยนะคะเดี๋ยวเราค่อยว่ากันตรงนั้น เดี๋ยวเรามาดูเนื้อข่าวก่อน เป็นข่าววันที่ สิบเอ็ด เลยค่ะ เดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ ตอนนี้เนี่ยหยางจือยังคงถ่ายทำอีกเรื่องหนึ่งอยู่นะ <laughs> อีกเรื่องหนึ่งอยู่นะคะ ยังยังถ่ายทำ The Creation of All Things อยู่ค่ะ แล้วก็มีข่าวลือมากมายเกี่ยวกับซีรีส์ใหม่ของเธอมารอแล้วนะคะ ก็คือเอ่อ Magnolia Blossom นี่แหละ เอาเอาชื่อตามนิยาย แล้วก็ถ้าชื่อละครก็ The Way You Come Back นะคะ เรื่องนี้ก็คือกำลังเป็นที่ฮือฮาเลยนะคะ เขาบอกว่านะคะกำลังหาบทพระเอกอยู่ แล้วก็บทพระเอกนั้นนะคะ ใครๆก็คือทางผู้จัดอยากได้ผู้เอ่อ investor เองก็อยากได้อยากได้เฉิงอี้นั่นเองค่ะ แล้วก็พระเอกคนอื่นๆนะคะ ที่บอกว่าจะมาเป็นแคนดิเดตก็มีคุณจูเย่าเหวินนะคะ แล้วก็มีคุณหวงเฉียนด้วยเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นตัวเก่งเนี่ยมีมีอยู่สามคน แต่ว่าตัวที่แบบเต็งหนึ่งก็คือเฉิงอี้ของพวกเรานะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ถ้าได้เฉิงอี้กับหยางจือนี่ก็เรียกได้ว่าปลุกกระแสการพูดคุยบนโลกออนไลน์ตั้งแต่ที่แบบที่ที่ทั้งแบบหยางจือก็ยังคงถ่ายเรื่องอื่นอยู่เนาะ เฉิงอี้ก็ยังยุ่งอยู่กับการโปรโมทซีรีส์ในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบห้า อยู่นะคะ แล้วก็จากมุมมองของเคมีฟิสิกส์ชีวะอะไรทั้งหลายนานาเคมีเนี่ย การพบกันอีกครั้งของหยางจือแล้วก็เฉิงอี้ก็เป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้องประทับใจอย่างแน่นอนอยู่แล้วนะคะ ทั้งคู่เคยมาอวนกลิ่นละอองรัก โอ้โห เคมีกระฉูด เรียกได้ว่าโดดเด่นสุดๆเลยค่ะในขณะนั้นย้อนกลับไปนะคะ ในตอนที่แสดงคู่กับ คู่กับคุณเฉิงอี้ในตอนนั้นคือหยางจืออายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเนาะในอวนกลิ่นละอองรักนะคะ แล้วก็ เล่น เซียนเซียเออเล่นเซียนเซียกลับมาหลังจากที่เคยเล่นเรื่องไอ้นั่นน่ะเรื่องมัทุรสหวานล้ำอันนั้นก็เซียนเซีย จากนั้นก็หายไปนานเลยนะคะ แล้วก็มาเนี่ยแหละค่ะมาโผล่เรื่องอวนกลิ่นละอองรักก็ทำให้การประชาสัมพันธ์เนาะก็มี ก็มีสิ่งที่ให้พูดถึงไงเพราะว่าห่างหายจากเซียนเซียไปหลายปีแล้วก็สร้างความฮือฮานะคะกับบทของเอ่อตัวของนางเอกใช่ไหมคะกับพระเอกเฉิงอี้ผู้เย็นชา ซึ่งในเรื่องเอ่อเวอร์ชันละครเนี่ยอวนกลิ่นละอองรักเขาเขียนบทนะคะให้ตัวละครที่เป็นเอ่อที่เป็นเหมือนอะไรนะวันตี้อะไรเงี้ยของพระเอกของพวกเรานั้นเป็นเป็นตัวพระเอกให้บทเฉิงอี้เป็นพระเอกซึ่งจริงแล้วไม่ใช่นะในนิยายต้นฉบับเป็นบทอีกตัวละครหนึ่งเป็นพระเอกแต่ว่าอีกบทตัวละครหนึ่งในนิยายนั้นมันคือราบเรียบมากเกินไปมันไม่ค่อยมีอะไรโดดเด่นนะคะดังนั้นเขาก็เลยเขียนบทขึ้นมาใหม่นะคะให้บทของเฉิงอี้นั้นมีความโดดเด่นแล้วก็มีความสะเทือนใจมากเป็นพิเศษนั่นเองค่ะแล้วก็จบแบบสะเทือนใจด้วยนะแต่ก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะคะก็จูงมือกันไปรับรางวัลแบบมาหลายๆเวทีมากเลยค่ะดังนั้นแล้วนะคะถ้าเกิดว่าทั้งเฉิงอี้แล้วก็คุณหยางจือมาพบกันในยุคแบบจีนสาธารณรัฐแบบนี้นะคะแบบในเรื่องนี้อย่างแท้จริงก็คงจะมาช่วยทำให้เขาเรียกอะไรดีมาซ้ำให้มันจบแบบ happy ending เพราะว่าอวนกลิ่นละอองรักจบไม่ค่อย happy เท่าไหร่นะคะแล้วก็ตัวของหยางจือแล้วก็เฉิงอี้เองก็มีฐานแฟนคลับที่เรียกได้ว่าแน่นปึกเลยนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องความนิยมไม่สามารถจะบอกได้ว่าใครเหนือกว่าใครแล้วก็เรื่องพรสวรรค์ด้านการแสดงก็บอกไม่ได้ว่าใครเหนือกว่าใครเพราะว่าทั้งคู่ก็มาสุดเพดานเหมือนกันน่ะทั้งคู่เลยนะคะ S plus S plus เพื่อนๆเพราะฉะนั้นเรื่องนี้จะต้องประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนเลยนะคะขนาดยังไม่เห็นบทละครนะอืมเอาละค่ะทีนี้ถ้าถามว่าในนิยายต้นฉบับนั้นมันเป็นเน้นอะไรมันเน้นผู้หญิงเพื่อนๆก็บอกแล้วเน้นเน้นชีวิตของอ่าผู้หญิงนะคะที่ที่มีความกล้าหาญแล้วก็ชอบแบบว่า หาหนทางของชีวิตที่มันดีกว่าอะไรแบบเนี้ยเป็นแนวพลังหญิงเพื่อนหญิงพลังหญิงเป็นแนวผู้หญิงนะแต่อย่างไรก็ตามเวลาที่จะให้เฉิงอี้มาเล่นเนี่ยเขาก็ต้องมีการปรับบทป้าพระเอกก็ต้องมาเด่นด้วยนะคะ <laughs> ก็ต้องรอดูว่ามันมันจะได้ประมาณไหนเนาะสำหรับบท บทละครต้องมีการปรับมาจากนิยายต้นฉบับเยอะเพราะว่าพระเอกค่อนข้างจะบทน้อยอะถ้าเราถ้าเราได้เห็นเหมือนคือต้องเขียนมาให้บทมันคล้ายๆกับหลี่เซียนอะเพื่อนๆคือให้มันมีความให้มีความออกมาหลายๆฉากเหมือนในเวอร์ชันละครของงามบุปผาสกุณาเพราะว่าเรื่องนั้นน่ะในนิยายต้นฉบับโอ้โหพระเอกคือหาตัวยากมากพระเอกค่าตัวแพงมากกว่าจะออกมาแต่ละฉาก เหมือนมีพระเอกมาเพื่อมาแต่งงานกับนางเอกแล้วก็มาทำลูกให้นางเอกเพื่อให้ครอบครัวมีความสุขอะไรประมาณนี้เท่านั้นเองอ่ะเออเดี๋ยวเราต้องรอดูเนาะเพราะว่าเฉิงอี้ของพวกเราเองจะให้เขามาเล่นบทลองๆมันก็ไม่ได้มันก็ต้องมีการแบบว่าเออมีการเท่าเทียมเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวของเอ่ออีโก้แล้วก็ศักดิ์ศรีด้วยเนาะ S plus นะเพื่อนๆอย่าลืมการแข่งขันนะคะการแข่งขันอย่างสูงสุดมันก็มีทั้งฝ่ายหญิงฝ่ายชายด้วยเช่นเดียวกันนะคะเรามาดูเนาะนวนิยายต้นฉบับกันหน่อยนะคะสำหรับเรื่องนี้ Magnolia Blossom ค่ะมากันเป็นดอกไม้ดอกไม้เลยนะคะ <laughs> ก็เพื่อเลี้ยงชีพครอบครัวนะคะอาหยวนค่ะอาหยวนเนาะนางเอกก็โดนขายตัวไปยังเอ่อไปยังซ่องแห่งหนึ่งอ่ะใช้คำนี้เลยนะคะแต่ว่าซ่องเนี้ยมันแยกเป็นระดับด้วยมันมีชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นสามเนี่ยเป็นโสเภณีสะอาดสะอ้านเพื่อนๆซึ่งนางเอกของเราเนี่ยถูกขายไปที่ชั้นสามแล้วทีนี้นะมันเป็นยุคสาธารณะสาธารณรัฐสาธารณรัฐมันก็มีพวกสายลงสายลับมีคนที่ทำงานในองค์กรต่างๆใช่ไหมแล้วแหล่งสืบข่าวอะไรเงี้ยมันก็คือนี่แหละอืมมันก็ต้องใช้สถานเริงรมย์แบบนี้นะคะก็เลยทางด้านของอาอาหยวนนั้นพอเข้ามาทำงานแล้วเนาะก็ได้มาเจอกับอาหลานนะคะอาหลานเนี่ยก็เป็นชายหนุ่มเจ้าสำราญแล้วก็โดยโดยตำแหน่งเนี่ยเขาเป็นผู้จัดการร้านนะคะแล้วก็ได้บอกกับพวกเธอว่าตราบใดนะที่เอ่อพวกเธอนั้นรู้จักเอาใจผู้ชายเนี่ยพวกเขาก็คือไม่มีเรื่องอะไรต้องกังวลใจใดๆในชีวิตแล้วล่ะเออก็เดี๋ยวผู้ชายก็ดูแลดีเองอะไรเงี้ยทีนี้มันก็มีเรื่องราวนะคะการโดนตามล่ามานะก็คือเชี่ยจื่อซื่อค่ะก็เชี่ยจื่อซื่อนั้นหนีหนีเขาเป็นนักปฏิวัติเขาเป็นนักปฏิวัติแล้วก็หนีการถูกตามล่ามาแล้วก็มาหลบภัยอยู่ที่ที่เนี่ยที่ซ่องนี้นะคะที่ชั้นสามของอาคารแห่งนี้นี่ก็เขามาอยู่แบบชั่วคราวนะก็หลบเนาะเป็นนักปฏิวัตินี้อาหยวนของพวกเรานะได้เจอนะได้เจอกับเชียจื่อชื่อเออก็มีความรักกันเออมีใจให้เขานะคะแต่อย่างไรก็ตามก็ทางด้านของตัวเธอเนี่ยมีความรักมันแหมเป็นเป็นโสเออจะมีความรักได้อย่างไรนะคะ ก็ด้วยความช่วยเหลือของอาหลานผู้จัดการของร้านค่ะก็เลยช่วยให้นางหนีเออช่วยให้อาหยวนหนีออกมาทางอาหยวนเองก็จัดฉากการหลบหนีนะคะสุดอลังการแล้วก็ประกาศจุดจบนะคะของหลี่หยางหลันซุนด้วยค่ะหลังจากที่ต่อมาหนีกันมาได้นะคะหนีกันออกมากับนักปฏิวัติคือเชี่ยจื่อซื่อเนี่ยก็คือพระเอกหลังจากนั้นออกมาแต่งงานกันออกหนีออกมาได้จากนั้นก็ไปนู่นเลยไปอยู่ญี่ปุ่นกันนางเอกของเราไปเรียนด้วยนะคะที่ญี่ปุ่นจากนั้นได้ชื่อใหม่อ่าได้ชื่อใหม่ชื่อว่าตงจูจุนตงจูจินจากนั้นก็ใช้ชีวิตคู่กับเอ่อเซี่ยจื่อซื่อมาอย่างมีความสุขเลยรักกันสุดๆแล้วตัวของเธอเองก็มาในชื่อใหม่แล้วก็เป็นนักเรียนที่จบจากต่างประเทศด้วยเป็นคนตรงไปตรงมาแล้วก็มีความอิสระแบบมั่นใจในตัวเองนะคะแล้วก็เข้ากันได้ดีมากๆเลยนะคะกับพระเอกของพวกเราแล้วก็แน่นอนนะคะก็มีเพื่อนสนิทที่ที่เพิ่มขึ้นจากการที่แบบได้ออกมาเจอโลกภายนอกสี่ปีต่อมานะคะทางด้านของคู่สามีภรรยาเนี่ยกลับมาที่จีนแผ่นดินใหญ่แล้วก็ไปตั้งหลักปักฐานกันอยู่ที่เสฉวนนะคะจื่อซื่อก็มาเป็นผู้ว่าการแต่ว่าเป็นผู้ว่าการที่มีความสามารถมากเลยนะคะก็เรียกได้ว่ามีชื่อเสียงมากๆเลยค่ะส่วนนางเอกของพวกเราก็เป็นเป็นมาดามเป็นภรรยาผู้ว่าการที่โด่งดังแต่แล้วก็มีเรื่องราวอีกนะคะมีเรื่องราวความโศกเศร้าไม่รู้จบเพราะว่าตัวของเอ่อนางเอกนะคะไม่ได้รับการยอมรับจากตระกูลเชี่ยอืมก็โดนครอบครัวปฏิเสธแล้วก็กฎระเบียบที่กดขี่ข่มเหงผู้หญิงอยู่ในตอนนั้นแล้วก็ภาระชีวิตเนาะแล้วก็ความเฉยเมยเพราะว่าสามีนั้นทำงานเยอะแล้วก็แบบครอบครัวก็แบบกีดกันครอบครัวกีดกันเมียกับสามีทำให้นางเอกของเราตัดสินใจนะคะพาลูกสาวสี่คนกลับไปเซี่ยงไฮ้แล้วก็ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ไปเจออาหลานเออคนที่เคยได้เจอกันที่ที่ชั้นสามของไอ้หอโสเภณีนั่นน่ะก็มาเจอกันแล้วก็อ้าวแต่ละก็เลยเออมารวมกลุ่มกันนะคะตั้งร้านอาหารนางเอกของเราตั้งร้านอาหารเสฉวนจินเจียงแล้วก็ร้านน้ำชาจินเจียงด้วยความกล้าหาญเลยค่ะทีนี้พระเอกตัวจริงของพวกเราถึงจะเพิ่งโผล่มาเพื่อนๆเขาชื่อว่าจางหานจินนะคะ <laughs> ซึ่งถ้าเฉิงอี้เล่นก็ต้องเป็นคนผู้นี้เนาะเป็นจางหานจินนะคะเขาเป็นผู้มุ่งมั่นนะที่จะมีชีวิตมีความรักแบบโรแมนติกนะคะแล้วเขาก็จับพลัดจับผลูกลายไปเป็นสมาชิกนะคะของพรรคใต้ดินก็คือคอมมิวนิสต์จีนนั่นเองค่ะอันนี้แหละถึงจะเป็นสรรเสริญท่านผู้นำอย่างแท้จริงนะคะพระเอกต้องอยู่ฝ่ายคอมมิวนิสต์ค่ะหญิงสาวนะคะก็เลยเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะกับการผจญภัยอันงดงามในเซี่ยงไฮ้นั่นเองค่ะแล้วก็มีเรื่องราวที่หลัวเก่าเนาะก็มา มาจากเสฉวนจะมาแบบเออมาตรงมาตามจะมาคืนดีแต่ว่านางเอกของเราก็เชิดเชิดแล้วนะคะอู้แต่ละดูจากนวนิยายต้นฉบับแอนหวานคิดว่าเฉิงอี้คงไม่เอาว่า <laughs> อุ้ยมาแป๊บๆเอง แต่ว่าถ้ามีการปรับบทให้เรียบร้อยแบบเออจางหานจินจะต้องมาเจอกันตั้งแต่ช่วงแรกๆที่เริ่มต้นเรื่องอะไรก็ว่าไปเนาะอืมโอ้ยแต่แล้ว เรื่องนี้อาจจะมาทิ้งทิ้งนิยายต้นฉบับอีกก็ได้ เพราะว่าอย่างเรื่องงามบุปผาสกุณาก็ไม่ได้ใช้อะไร <laughs> จากในนวนิยายต้นฉบับยกเว้นชื่อของตัวละครเพื่อนๆค่ะตลกมากเลยนะคะ เพราะว่าในงามบุปผาสกุณาจริงๆแล้วนางเอกของพวกเรานั้นเป็นแบบเอ่อเขาเรียกว่าอะไรรวยตลอดเวลาไม่เคยจนไม่เคยมีฉากที่ <laughs> ที่จะได้เจอแบบหยางจือในละครเลยในงามบุปผาสกุณาที่พวกเราดูกันนะคะ เรื่องนี้ถ้าเกิดเฉิงอี้รับเล่นก็คงต้องเป็นประมาณนั้นแหละเพื่อนๆอืมบทเนาะกว่าพระเอกจางหานจุนจะปรากฏตัวนี้ก็นู่นนางเอกมีลูกสาวตั้งกี่คนแล้วนะคะเอาละค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดนะของ episode นี้นะคะ มีความสุขกันมากๆหวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ